สวัสดีครับ <laughs> ช่องทำมาหาแดก วันนี้ดูยางเนี่ย ตัดไว้ก็ฝนมันตกไม่หยุดเนี่ย บางวันก็ได้ตัดในเช้านี่ไม่ได้ตัดเมื่อคืนนี่ฝนตก ลงมาหน่อยๆก็ไม่หานจะตัด ทีนี้ก็ ขึ้นกิโลละสิบเก้าบาทแล้ว ยังได้ ขอให้มันได้นะ เนี่ยดูราคา โทษอะไรไม่ได้นะ โทษโน่นโทษนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่ายางมันไปทั่วประเทศแล้ว มันไปทั่วไปหมดแล้วพมงพม่า ลาวที่ไหนที่ไหนเขาก็มีหมดแล้ว อย่าง <coughs> เราแต่ก่อนมันไม่มาก ทุกวันนี้เราก็ต้องทำใจต้องหารายได้อื่นเสริม เออกินเราจะมาต้องการจะเอายางเป็น นี่เราก็ได้เพราะได้ตัดไว้ให้ลูกให้หลานนะ เออให้ได้ค่าโรงร่ำโรงเรียน ค่าอยู่ค่ากินนิดๆหน่อยๆ <laughs> เราไปหวังเลยเหมือนแต่ก่อนมันไม่ได้แล้ว ราคามันก็ไปตามอัธยาศัยของมัน เออ ได้เท่าไหร่เราก็ต้องเอาทำใจ มีมั่งไม่มีมั่งนะ ดีก็เราจะมันถ้าเราไม่ต้องการยางแล้วก็ ถอนโค่นไปปลูกยางอื่น ไปทำอย่างอื่นนี่ก็ปลูกต้นไม้ไว้มากกัน ต้นสักต้นอะไรเนี่ย ปลูกปลูกไว้มั่งๆ ของต้นนี้ก็ใหญ่เนี่ยต้นสักเนี่ย ก็ปลูกไว้ไม่กี่ปีแล้วได้กินเนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ย ไม้สักทั้งนั้นเลยนั่น เอาไว้อยู่ไว้กิน เราก็ต้องทำใจ <laughs> เนี่ยนั่นก็ปาล์ม ก็พออยู่ได้นะปาล์มนะ อ่า เราเป็นสวนหยอกสวนยางแล้วก็ โลหนึ่งสิบเก้าบาท นี่เราอยู่ในเกาะนะในเกาะ มันห่างไกลจาก ที่ขายค่ารถค่าเรือก็ไป ถ้าอยู่ที่จังหวัดที่เขาไม่มีเกาะนู่นก็ ราคาก็ประมาณยี่สิบกว่าสามสิบกว่าบาท เราก็พ่อค้าเขาหักค่า นู้นค่านี่ได้สิบเก้าบาท เราก็พออยู่ได้ นะไม่ทำอยู่ทำกิน ตัดตัดไปให้ลูกให้หลาน พอได้ไปโรงร่ำโรงเรียน ไว้อยู่ไว้กินได้อยู่ได้กินนะ นี่ก็เรานั่นก็มีโอกาสกับเรา ถอนทุนไปทำอย่างอื่นเสีย นะ ปลูกอย่างอื่นปลูกผลหมอกผลไม้ปลูกอย่างอื่นไปถ้าเรา ว่ายางไม่มีราคาแล้วเราก็เปลี่ยน แรงไปทำ ผลไม้อย่างอื่นไปปลูก ม่วงมะม่วงมั่งมะคุดมั่งอะไรมั่งนะ เราก็ หากินไปได้หลายทาง ไม่ใช่ว่าเรา อยู่แล้วจะไม่ได้ เต็มพก ได้ปลูกได้ฝังกัน ก็ขอสวัสดีว่าเพียงเท่านี้นะครับช่องทำมาหาแดก ไม่ได้ออกทะเล ซ่อมเรืออยู่เรือขึ้นคานหลายวันแล้วไม่ได้ถ่ายทำ ขึ้นเรือขึ้นทำขึ้นคานซ่อม ทำเรือใหม่ หลายวันจะพบกันนี่ดูบนสวนก่อน ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยสวัสดีครับช่องทำมาหาแดก